ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งสวนผัก แปลงสวนผัก เอิ้นว่าอิหยังก่อนนี่แม่วัน เขาเอิ้นว่าอิหยังนี่ เศรษฐกิจพอเพียง สวนแปลงผักบ้านโนนทันครับพี่น้อง บ้านโนนทัน บ้านพ่อใหญ่รวย แล้วพ่อใหญ่รวยบ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อ มีแต่พี่ๆน้องๆ เอาไปขายให้กิน <laughs> วันนี้ได้มีโอกาสมาแวะเบิ่ง อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่ฟุกตัวนี้แม่ โอ้ <laughs> เอฟซี เอฟซี
ศูนย์เรียนรู้
โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวให้สัมภาษณ์จักหน่อย ว่าไกลโพด จะฟ้าว สวัสดีครับ โอ้ เบิ่ง อุ้ย ผักจะแม่นงามคักเนาะ งามคัก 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 มาใกล้ๆ ถาม ศูนย์เรียนรู้ติแม่ฟุก
ศูนย์เรียนรู้
ติ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แปลงผัก ฐาน 83 โอ้ เขาเรียกฐาน 83
ฐาน
เป็น 83 ศูนย์เรียนรู้
ประจำหมู่บ้านเฮา
หมู่บ้าน เพราะว่าไปร่วมอำเภอประทาย
โอ้ ครับผม
ค่ะ
ครับผม นั่นแหละ ศูนย์เรียนรู้แปลงผักนะครับ บ้านโนนทันครับพี่น้อง หมู่ที่ 2 ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่น แล้วก็ไป
มีทุกอย่าง
ครับ ครับ โอ้ มีทุกอย่างเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องย่างชมเบิ่งกัน ใส่ล่ะ ใส่
พุ่น พุ่น อยู่รถพุ่น
โอ้ อยู่รถนะ ใส่ไว้แล้ว ใส่อยู่รถไว้แล้ว เออ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว
อยู่รถ สนใจ
ครับ
ติดต่อได้
ครับ
ที่สำนักสงฆ์
ครับ โอ้ย อยากอาบน้ำหมด <laughs> อยู่แปลงผักนี่ ผู้ใดสนใจครับพี่น้อง ในเขตตำบลโพธิ์ชัยของเฮา อำเภอโคกโพธิ์ชัยนะครับ อยู่ติดกับสำนักสงฆ์เนาะแม่วันเนาะ
แม่น
อยู่ติดกับสำนักสงฆ์นะครับ เตรียมพร้อมที่จะขายแล้วครับ เอาขึ้นใส่รถไปแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างเลาะๆ เบิ่งสะเวสะเวจักหน่อยก่อน อ๋อ ตัวจะแม่นงามคักเนาะ งามคือคนเฮ็ดติ <laughs> พ่อเตี้ย
มีทุกอย่าง
โอ้ บักถั่ว มีทุกอย่างครับพี่น้อง มีทุกอย่างเลยนะครับ
ใช่
พริก
พริก
แตง
งาม แต่พริก
ถั่ว
ได้เก็บ
กะหล่ำ หมากแตง หมากหุ่ง หมากกอ หอม กระเทียม ผักชี มีหมดครับ คะน้าคะเนอ มีหมดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ โอ้ หลายไร่ครับ หลายไร่ หลายไร่นะครับ เดี๋ยวย่างเลาะไปอีกก่อน ย่างเลาะไปอีกก่อนพี่น้อง ย่างเลาะไปอีกก่อน ย่างเลาะไปเรื่อยๆ อู้ มันงามเนาะครับพี่น้องเอ้ย บ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อ มีแต่พี่น้องเอาไปขายแล้วก็ได้ซื้อกินนำ อันนี้ผักปลอดสารพิษนะครับ ปลอดสารพิษเนาะแม่เนาะ อู้ มีทุกอย่างครับพี่น้องที่นี่ แปลงผัก เศรษฐกิจพอเพียง อีหยังก็เอิ้นอีหยังก็ลืมอีกละ โอ้ ศูนย์เรียนรู้พัฒนาชุมชนนะครับ พี่น้อง ศูนย์เรียนรู้นะครับ แปลงผักภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานี่แหละครับ ปลอดสารพิษนะครับ อันนี้ โอ้ เยอะแยะเลยครับ พี่น้องเบิ่งเอาเองเด้อ เดี๋ยวผมจะเซอร์เวย์ไปให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ชมนำกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาช่วงเย็นนะครับ พี่น้อง บรรยากาศแดดร่มลมตกแล้วล่ะ พุ้นแม่แปง แม่แปนเพิ่นก็กำลังหดคะน้า โอ้ย ผักกาด กะหล่ำหัวปี ผู้ใดกะหล่ำดอก มีครบชุดทุกอย่างนะครับ หอมบูรพานะครับ หมากพริก หมากแตง หมากเขือ ฟักแทง แตงโม ไชโย โห่หิ้ว <laughs> ว้า ครับ ไทยไปหาอยู่นี่ละ ชมกว้างๆ ไกลๆ กันนี่ละ พู้นนะครับพี่น้อง ยาวไปพู้นประมาณ เนื้อที่ประมาณจักไร่แม่แปน โอ้ เกือบ 100 ไร่ว่าซั่นครับ อยู่ศูนย์เรียนรู้เนี่ยครับพี่น้อง อันนี้ก็ประสานงานกับทางอำเภอประทาย จังหวัดโคราชนะครับ ที่นี่ บ้านโนนทัน สมอโนนทัน หมู่ที่ 2 นะครับ ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้อง บ้านพ่อใหญ่รวยนี่แหละครับพี่น้อง แดดร่มลมตกแล้ว อู้ พุ้นน่ะ แปลงผักครับผม โอ้ พุ้นพ่อใหญ่ไก่ โอ้ พ่อใหญ่ไก่อยู่สวนทางพุ้น ย่า <laughs> พุ้นน่ะ ทีมงานพ่อใหญ่รวย แม่แปงกะหล่ำขึ้นหัวใหญ่แท้ พอปานอยู่เกาหลีแท้ ปาดโธ่ พันธุ์หยังล่ะแม่เนี่ย
พันธุ์อันอินโดนีเซียหยัง
พันธุ์อีหยังบ่ ซื้อมาจากเอเชียนี่ล่ะ ว่าซั่นว่า โอ้ย ซ้ำดี เห็นแต่อยู่เกาหลีเนาะ หัวใหญ่ๆ จังซี้ ทางพุ้นกะหล่ำดอก มะฮุ่ง มะละกอ อุ้ย พี่น้องเอ้ย นะครับ เชิญมาชมได้เด้อครับพี่น้อง ที่ศูนย์เรียนรู้บ้านโนนทัน หมู่ที่ 2 ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอโคกโพธิ์ชัย จังหวัดขอนแก่น แก่น แก่น <laughs> เอาละครับ แค่นี้ก็แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยว่ากันใหม่เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปธุระแป๊บหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแม่แปน ขอบคุณแม่นาง ขอบคุณแม่สุวรรณ ขอบคุณพ่อไก่ พ่อเตี้ย ขอบคุณสู่ผู้สู่คนล่ะครับผม เดี๋ยวงวดหน้าสิแวะมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่ๆ น้องเฮาใหม่ เอ้า เฮงๆ ปังๆ พู้นแม่พุกลาวก็ไปเซเว่อยู่ทางพุ้นนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับผม <laughs> ตาไก่ขอเสียงหน่อยตาไก่ หัวดาว อุ้ย มาทาน มาทาน <laughs> อ่ะ เว้านัวหัวม่วนกันซะละ